สวัสดีนักเรียนนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมารีวิวนะคะ หรือว่ามาสอนใช้เข้าใช้งานนะคะ เว็บไซต์ที่คุณครูสร้างขึ้น หรือว่าบทเรียนออนไลน์นะคะ ที่คุณครูได้สร้างขึ้นเพื่อรวบรวมนะคะ แหล่ง ข้อมูลนะคะ คลิปวิดีโอเอกสารต่างๆนะคะ อันดับแรกเมื่อนักเรียนเข้านะคะถ้านักเรียนเข้าในโทรศัพท์ของนักเรียนก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ อันนี้คุณครูเข้า ใน iPad มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่เหมือนกันนะคะนักเรียนอันดับแรกนักเรียนเข้าไปที่ตรงช่องURL เนี่ยช่องตรงนี้นะคะ ให้นักเรียนพิมพ์ไปเลย w w dot อันนี้คุณครูเคยพิมพ์ไปแล้วมันก็เลยจะมีอยู่ในนี้นะคะ พิมพ์ไปเลยนะคะ อันนี้คุณครูจะเข้าวิธีแรกก่อนนะ โดยการกด search หาในกด URL พิมพ์ URL www เข้าไปในตรงช่อง URL เลยนะคะคุณครูก็กด enter หรือว่ากด go ในโทรศัพท์ของนักเรียนนะ เมื่อไปเจอหน้าแรกนักเรียนก็จะเป็นหน้าแบบนี้ นะคะ สำหรับบทเรียนคณิตศาสตร์ของครูก็จะมีอยู่3ชั้นนะคะ ก็จะมีป .4 ป .5 ป .6 เนาะ อันนี้เป็นแบบประกาศข่าวเป็นช่องทางการติดต่อนะคะ นักเรียนก็เลือกนะคะ เข้าไปในห้องเรียนที่เป็นระดับชั้นของนักเรียนนะคะเดี๋ยวคุณครูเข้า ให้ดูนะคะ นักเรียนจะกดเลือกแถบที่เป็นรูป 4 5 6 นี้ก็ได้ หรือว่านักเรียนมองไปที่แถบด้านบนสุดนะคะ มันจะมีคำว่าหน้าแรก คณิตศาสตร์ป .4 คณิตศาสตร์ป .5 คณิตศาสตร์ป .6 นะคะ นักเรียนสามารถเลือกด้านบนได้เลยเดี๋ยวคุณครูเลือกคณิตศาสตร์ป .4 ให้ดู เมื่อนักเรียนเข้ามาในรายวิชาคณิตศาสตร์ป .4 ก็จะเป็นอีกหน้าหนึ่งนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์คุณครูมันก็จะมีทั้งหมด 10 บทนะคะ10 บทนะคะ แต่ว่าตอนนี้ที่คุณครูอัปเดตเข้าไปมันก็จะมีไม่ถึงเนาะ นะมีบทไหนบ้างนักเรียนเลือกตรงนี้ดูก็ได้นะคะ เนี่ยว่าคุณครูตอนนี้คุณครูมีเนื้อหากี่บทแล้วนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนในส่วนที่เป็น รายวิชาคณิตศาสตร์ตรงนี้นะคะ บท1ถึง10เนี่ยจะเป็นเนื้อหาที่คุณครูอัพเข้าไปเป็นไฟล์ เอกสารศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม เป็นคลิปที่คุณครูอาจจะ อธิบายเพิ่มเติมนะคะ และเลื่อนลงมาตรงนี้สำคัญนะคะ เป็นแหล่งเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ ที่คุณครูได้แนบลิงก์ไว้ ซึ่งสำคัญและจำเป็นที่นักเรียน สามารถเรียนรู้ได้ตลอดเลย และเป็นแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือนะคะ ก็จะมี DLTV นะคะ คุณครู เป็นใส่ลิงก์เฉพาะระดับชั้นมาเลยนะคะ นักเรียนไม่ต้องไปค้นหาอะไรเพิ่มเติมอีกเลยนะคะ มี DLTV โครงการสอนออนไลน์ของโปรเจกต์ 14 นะคะ ของสสวทเนาะ แล้วก็ นอกจากเขาจะทำเป็นเว็บไซต์แล้วของ Project 14 เขาจะทำเป็นลิงก์เป็นช่อง YouTube ด้วยนะคะเดี๋ยวคุณครูจะลองเข้าของ DLTV ให้ดูนะคะ นักเรียนก็กดเข้าไปที่ลิงก์เลย รอมันโหลดข้อมูล มันก็จะกดลิงก์มาที่หน้านี้เลยค่ะนักเรียน เป็นคณิตศาสตร์นะคะ นี่เลยนักเรียนสามารถกดเข้าไปเลือกเลยว่านักเรียนจะเรียนรู้เนื้อหาอะไรนะคะ ได้ทุกเวลานะคะ เลือกเรียนได้เลย อันนี้คือของ DLTV เดี๋ยวคุณครูปิดไปก่อน กลับไปหน้าเดิมนะคะ ไปดูโครงการสอนออนไลน์โปรเจกต์ 14 นะคะ ก็จะลิงก์ไปของสสวท นะคะ เมื่อกี้เป็นของมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ตัวนี้เขาก็จะเป็น บทเรียนให้เรา เราสามารถเลือกเรียนได้เหมือนกันของกับ DLTV เลยนะคะ อันนี้นักเรียนก็สามารถกดเลือกเรื่องที่นักเรียนต้องการเรียนได้เลยนะคะ ต่อไป เป็นช่อง YouTube นะคะของถ้านักเรียนแบบไม่อยากเรียนผ่านเว็บไซต์ นักเรียนสามารถเข้าไปใน YouTube เขาได้เหมือนกัน เนื้อหาเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้านะคะ นักเรียนก็เลือกเลยว่านักเรียนจะเรียนบทที่เท่าไหร่ นะคะ แค่นี้เองนะคะ แต่ ถ้านักเรียนเข้าไปเรียนในเนื้อหาวิชาที่เป็นของครูที่คุณครูได้ทำขึ้นนะคะเดี๋ยวคุณครูลองเข้าของป.6 บ้างนะคะ อย่างของป.6 เนี่ย เหมือนกันนะคะนักเรียนก็จะเป็นช่อง DLTV ของป.6 นะคะ เป็นโครงการสอนออนไลน์โปรเจกต์ 14 ของป.6 นะคะ YouTube ก็จะเป็นช่องของป.6 ทีนี้คุณครูลองเข้าไปใน บทเรียนที่คุณครูสร้างนะคะ คุณครูเข้าบทที่ 1 คุณครูก็คลิกเลยนะคะ ก็จะมาเจอหน้าแบบนี้บทที่ 1 หรมและคลนนะคะ คุณครูก็จะแนบเอกสารนะคะ แนบเอกสารประกอบการเรียนนะคะ เวลานักเรียนจะเรียนนักเรียนก็สามารถกดได้เลย นะคะ กดเลือกเรียนได้เลย ก็จะมีคลิปวิดีโอประกอบการสอนนะคะ นักเรียนก็เลือกเลย
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ
อันนี้มันก็จะ
วันนี้
อันนี้มัน ขึ้นมาแล้ว มันก็จะไปลิงก์กับ YouTube เดี๋ยวครูกดเข้าไป YouTube ที่เป็นช่องที่คุณครูสร้างขึ้นไว้
2 คูณ
อัดคลิปการสอน
2 2 ตัวนี้ก็เหมือนเดิม3คูณ2ก็เหมือนเดิม
แค่นั้นเอง
เพราะ
เหมือนกันกับของเว็บไซต์ Project 14 นะคะ ก็จะมีตัวเป็นแบบฝึกหัดที่คุณครูจะพานักเรียนทำแบบฝึกหัด อันนี้ของพี่ป.6 จะเยอะหน่อยนะคะ เดี๋ยวของน้องๆป.4 ป.5 ก็จะ
ละ
ตามไปเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นแบบฝึกหัด
5 เมตรคุณครูไม่ได้เขียนคิดขึ้นมาเองนะคะ เป็นสิ่งที่โจทย์ให้มานะคะ สิ่งที่โจทย์
โอเคนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ กลับไปหน้าแรกนักเรียนก็กดคำว่าหน้าแรกเลย เพราะฉะนั้นเวลานักเรียนเข้ามาที่เว็บไซต์ครูนะคะ หรือว่าบทเรียนออนไลน์ของครู นักเรียนสามารถเลือกเรียนในเนื้อหาที่คุณครูได้จัดทำขึ้นหรือนะคะ ช่องทางอื่นที่สพฐ.นะคะได้จัดได้ส่งเสริมหรือ แนะนำนะคะ ก็จะมี ของสสวท. DLTV นะคะ2แหล่งที่คุณครูว่าน่าจะมากเพียงพอนะคะ หรือนักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ในช่อง YouTube ช่องอื่นๆ ที่นักเรียนสนใจได้นะคะ ค่ะสำหรับ วันนี้นะคะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ